ເປັນນົກຕໍ່ຕົວເກັ່ງເຮົາເນາະ ນີ້ ພາ FC ทุกคนมาเบิ่งเด้อ FC ใหม่ FC เก่าเนาะ เข้ามาเบิ่งกะนกใหม่เด้อทุกคน หาก็ออกมาจากกรงเนาะ แต่ว่าหอนมันใหญ่นะ หอนใหญ่หอนก้องไปหน้าตัวนี้ คัก นกแม่นตัวผู้จะแห่เนาะ ตัวผู้นี่ ตัวแม่ก็ธรรมดา แค่ตัวผู้บ่พาบินอยู่ก็บ่บินเด้ ตัวผู้เฮ็ดเลย <laughs> แนวนี้แหละ นกทีมงานเฮาเนาะ ทีมงานบ่อยู่นะ ฝากเฮาเอามาเลี้ยง นี่ ตัวนี้ก็นก กราบสบายดี FC หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้มาอัปเดตนกอยู่เฮือนเนาะ เฮาไปต่อมานะ นี่อยู่ในนี่ แล้วจึงมาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งนี่นกเฮาห้อยไว้ตามนี่ ตัวนี้ก็เฮาเอาไว้เป็นคู่นะ ตัวนี้ก็คู่หนึ่งเนาะ ตัวผู้กับตัวแม่ ตัวผู้นี่เป็นนกต่อ เป็นนกต่อตัวเก่งเฮาเนาะ นี่ พา FC ทุกคนมาเบิ่งเด้อ FC ใหม่ FC เก่าเนาะ เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อ คอมเมนต์ให้แหน่เนาะ ว่าเบิ่งอยู่จังหวัดใดจังหวัดใดเนาะ อันนี้ก็ ตัวนี้ <coughs> นกใหม่ ตัวนี้นะ นกใหม่เด้อทุกคน หาก็ออกมาจากกรงเนาะ แต่ว่าหอนมันใหญ่นะ หอนใหญ่หอนก้องไปหน้าตัวนี้ คัก นกไปต่อได้ประมาณ 2-3 มื้อนึง ตัวนี้ นกหาก็ไปต่อมาได้เนาะ แต่ก็ยังอันนั้น มีอยู่ตัวแม่ แต่เฮายังบ่ทันเอาตัวแม่มาใส่เนาะ เพราะหากะได้มานะ นี่ แล้วก็ตัวนี้เนาะทุกคน ตัวนี้แม่นตัวผู้จะแห่เนาะ ตัวผู้นี่ ตัวแม่ก็ธรรมดา แค่ตัวผู้บ่พาบินอยู่ก็บ่บินเด้ ตัวผู้เฮ็ดเลย <laughs> แนวนี้แหละ ตัวผู้พาด้องแล้วก็เฮ็ดสุดเลยบัดนี้ นี่ตัวแม่ตัวจับอยู่ลุ่มนี่นะ คุ้นอยู่ตัวแม่ แต่ตัวผู้มันแห่นะ ตัวผู้นี่ได้ประมาณเดือน เดือนปลายแล้ว แค่น FC สนใจเนาะ อยากได้แบ่งให้เป็นคู่บ่ คู่ผัวเมียแล้วก็นี่แหละ แค่นสิแบ่งก็แบ่งคู่นี้เนาะ นี่ ตัวเนี้ย ตัวผู้หาก็ได้เดือนปลาย ตัวแม่นี่ได้ประมาณทิตปลาย แต่มันจะตายเป็นแบบนกมันคุ้นนะ คือนกกระเจ้าหลุดมาเนาะ คุ้นๆ หนึ่งเด้ นี่ สังเกตเบิ่งเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นนกทีมงานเฮาเนาะ ทีมงานบ่อยู่นะ ฝากเฮาเอามาเลี้ยง นี่ ตัวนี้ก็นกตัวเมียเนาะ ตัวแม่แหละนก อันนี้กินหัวอาหารเม็ดเนาะ นกทีมงาน ทีมงานเลี้ยงมาแต่ลูกป้อนพุ้นนะ ตัวนี้ แต่ว่าหางมันก้องเนาะ ก้องเพืองหนึ่ง คือหางหักเนี่ย หางกุ้งเนาะ บ่ได้หางหัก นี่แหละ หาก็มามื้อนี้เนาะ เฮาแชทไปยืม เขาขึ้นไปยืมตุ้มนำทีมงานเนาะ เพิ่นเลยบอกว่าเอาไปเลี้ยงให้แน่ว่าบ่ได้อยู่ เฮาก็จับลงมาเลย แล้วก็มาอัปเดตให้ FC ทุกคนเบิ่งเนาะ ก็เริ่มมีหลายแล้วนกเฮานะ ไปต่อมื้อหั้นกับทีมงานก็ได้ มื้อทำอิดได้สอง มื้อที่สองได้ตัวเดียวเนาะ ไปซ้ำหมายเก่านะ นกนะ ยังอยู่กรงหั่น แล้วจึงพา FC ทุกคนไปเบิ่งเนาะ กรงใหญ่หั่น คอกใหญ่เนาะ เอาเลยงึดมันนะตัวนี้ หัวมันเนาะ ต่ำดุขนาด โอ้ อันนี้หลุดลงเลยเด้นี่ อันนี้หลุดลงแล้วทุกคน เฮาเอ็ดบ่ให้มันต่ำนะ นกใหม่แหละ อ้อมไว้หมดนะ เฮาอ้อมนะ จงแต่ประตูทางหน้านี่เนาะ จงแต่แนวนี้ไว้ ตอนนั้นหัวแตกกว่านี้ตอนนั้น เดี๋ยวนี้ก็ไคแล้วทุกคน ตัวเนี้ยลงตีนกต่อเอาอะ กับอีกตัวหนึ่ง อยู่นำทีมงานเฮาพุ้น ลงตีนกต่อแล้วบ่ เอาแท้ว่าได้นี่ เพื่อสิได้มันบ่แม่นความง่ายทุกคนเอ้ย ลงไปสามสี่รอบพุ้น เอ้า หัวเริ่มเปิกเลยเด้ หัวเริ่มเปิกเลยทุกคนนี่ เห็นฮอยแปวหน่อยหนึ่งเลย ว่านกใหม่เนาะ หัวเริ่มเปิกแล้ว ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงปลายแหละ เฮาท้ามันโดดตัวนี้ ท้ามันโตนลงเนาะ มักโดนๆ นะ ลงมาตี ตีนกต่อบินขึ้น ตีนกต่อบินขึ้น มันบ่ยอมโตนนะ มันเข้าแต่ทางค้างเนาะ มันบ่เหยียบไม้ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ มันจึงเอ็ดฮัง เฮาเอาฮังเข้าให้มันแล้วมันตอดซะออกหมดทุกคน คุ้นสุดแล้วนี่ สองตัว นกต่อกับนกตัวแม่ อยู่นำเดียวเลย แคน FC ท่านใดเบิ่งคลิปนี้เนาะ สนใจเนาะนี่ ກົງນີ້ ກົງນັ້ນ แบ่งเนาะ แบ่งให้ คันว่าสนใจแท้ๆ ກົງຫັ້นหอนยาวหอนใหญ่เด้ ตัวนี้หอนใหญ่ แต่หอนสั้น หอนก้อง นกเฮา คันว่าอยากได้แท้ๆ ก็สิแบ่งให้เนาะ พาทุกคนมาเบิ่งคอกนี้บัดนี้ คอกนี้ มาเบิ่งยังจักโตทุกคน โอ้ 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 คอกนี้ตั้งหึกแท้เด้ นี่ ยังสาม สี่กับนกดอกแตงเนาะทุกคน เอ้ย ตัวนั้นเฮาลกหางมันนะนี่ แต่ว่าหัวมันก็ตามกรงเนาะ ตามแตกมันนะ เฮาลกหางมัน หางขึ้นใหม่เลย กำลังงามนะ หางกำลังงามเลย นี่แหละ แคนสนใจจุโตอยู่ในกรงนี่ มีตัวหนึ่ง แต่ว่านกตัวแม่ มี FC อยู่ฝั่งลาวเนาะ แชทมา เฮาสิแบ่งให้เนาะ ตัวแม่เนาะ แต่ว่าแบ่งนกตัวแม่ให้ เพิ่นว่าอยากได้นกตัวแม่ไปผสมเนาะ เฮาก็สิแบ่งให้ ว่าแบ่งให้เพิ่นเนาะ ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วออกไปฝากให้ เฉพาะอยู่ลาวเนาะ ฝากให้ได้ง่ายอยู่ ฝนยุยลงมาเลยทุกคน เบิ่งท้องฟ้า มืดครึ้มอยู่ ท้องฟ้าครึ้มอยู่เลย มื้อนี้บ่มีแดดเลยนะ บ่เห็นแสงแดดเลยเนาะ หัวอาหารนกตัวนี้ เป็นหัวอาหารนกเลยตัวนี้ FC บางท่านก็ถามเนาะ เอาหัวอาหารหยังให้มันกินเนาะนี่ หัวอาหารนี่ เม็ดเหลืองๆ นี่เนาะนี่ นี่ทุกคน หางมัน เฮาเอาเขาให้มันเฮ็ดนะ มันตอดซะหมดนี่ ทำอิดเฮาใส่กระโจกตัวนี้แหละ นี่ เฮาใส่กระโจกตัวนี้ไว้ ยัดลงแน่นๆเลยนะ เฮาเอาเขาไปมัดไว้ในฮะ มันตอดออกจนซะหมดเลยนะ จักสิเฮ็ดแนวใด ตอนอยู่ป่าเฮาเอาไปต่อเนาะ มันเห็นนกแม่นะ มันแอ่นใส่นกแม่ วิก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 อยู่ งาปีกเอ็ด สั่นปีกสั่นนั้น มันอยากเซิงนกแม่นะ นกป่านะ พุ้นแหละ ตัวนี้แหละ อีกประมาณทิศปลายพุ้นแหละ ได้ยินเสียงมันอยู่บ่นี่ ประมาณนั้นแหละ คือสิได้ยินเสียงมันอยู่เนาะ มันคือสิฮ้องอยู่ คือตัวนั้นออกมาแล้วฮ้องเลยเด้ตัวนั้น ตัวอยู่นำตัวแม่ตัวเทิงนั่นเนาะ ตัวนี้เนี่ยยังเงียบอยู่ เพราะหากะแยกออกมื้อนี้เนาะ โอ้ เสือเปิดขึ้น แค่เปิด แค่บ่เสือคุมนี่หัวมันแตก มันสิตามป่องทางเทิง ป่องทางข้างยังไคเนาะ มันบ่เป็นหยังหลาย ตัวนี้ก็ถือว่าโหด ตอนอยู่ป่าเนาะ แต่มาอยู่พี้บ่ฮู้เนาะ ถ้าเบิ่งให้มันเอาคุณพู้นแหละ ก็คือสิโหดอยู่ สไตล์หอนใหญ่นะ สไตล์หอนใหญ่เนาะ แล้วก็ตัวนี้หอนใหญ่หอนงาม ถ้าเบิ่งเนาะ ให้มันยืนจึ้งก่อนทุกคน มันตื่นเฮานะ เอาเข้ามาไกลมัน สังเกตเบิ่งหอนมันเนาะ ตัวผู้ตัวเทิงพู้นเด้ โอ้ หัวอาหารซะ ฮะ หอนใหญ่ดีเลย หอนก้องอีก นี่ นี่ คักสุดได้ตัวนี้นะ คือว่าเลยเนาะ FC ท่านใดมักเนาะ คอมเมนต์เข้ามาเนาะ แบ่ง ที่แบ่งกรงนี้กับกรงนี้แบ่ง แต่ตัวนี้นกใหม่หาก็ได้ 2-3 มื้อ ประมาณ 2-3 มื้อเนาะทุกคน แล้วก็หาก็แยกออกมาจากกรงใหญ่มื้อนี้เนาะ หาก็แยกออกมาตัวนี้ ตัวนี้ได้โดนแล้ว แต่ว่าตัวแม่ก็ได้ประมาณ ตัวแม่ได้พร้อมตัวนี้ แต่ว่าตัวแม่ได้อยู่เฮือน ได้อยู่นี่ ตัวแม่ เฮาเกาะอยู่นี่ นกมันมาอยู่นี่ มันคุ้นอยู่นะ นก คือนกกระเจ้าหลุดเนาะ มาได้มื้อนั้น ได้มื้อเดียวกันกับตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ไปต่อได้อยู่ป่า แบ่งตัวกรงนี้กับกรงนี้ แคน FC สนใจเนาะ กับอยู่ในฮะอยู่ในกรงใหญ่ กรงหันโบแบ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นนกทีมงานเขาเนาะ นี่แหละ โอ้ฝนลงมาเลยทุกคนตอนนี้ อ่ะ โอเคเนาะก็ เอาสิปกของนกก่อนทุกคนฝนยุยลงมาเลยนะ ก็เจอกันคลิปหน้าเนาะ ฝาก FC ทุกคนเนาะเข้ามา กดไลค์กดติดตามให้เด้อ FC ใหม่ FC เก่าเนาะ ฝากคอมเมนต์หน่อยเนาะ ว่าเบิ่งอยู่จังหวัดใดจังหวัดใดเนาะ อ่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ FC เบิ่งเนาะนกเริ่มมีหลายแล้วนะ เอามาต่อสะสมไว้เลยเนาะ